การปั่นจักรยานมาเนี่ยก็ทำให้ประหยัดเงินเนาะปกติข้าเจ้านั่งมอเตอร์ไซค์มาจากบ้านค่ะมาที่รถไฟเพื่อขึ้นรถไฟไปกรุงเทพราคาห้าสิบบาทไปกลับก็หนึ่งร้อยเฉพาะค่ามอเตอร์ไซค์นะคะแต่พอดีวันนี้ไม่มีของอะไรเยอะมีกระเป๋าแค่ใบเดียวนะคะก็เลยปั่นจักรยานมาเนาะเราก็อยากจะช่วยเหลือคนให้มีรายได้แต่ทีนี้ <laughs> เราก็ต้องรัดเข็มขัดด้วยเนื่องจากว่าเราก็มีรายได้ที่แบบว่าจำกัดเนาะช่วงนี้อะค่ะก็เลยต้องรัดเข็มขัดอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดไปนะคะ เช็คเวลาให้เรียบร้อยค่ะว่ารถไฟอ่ะจะมาถึงกี่โมงนะคะเราสามารถเข้า tracking ค่ะติดตามรถไฟขบวนที่เราจะใช้บริการได้นะคะข้าเจ้าก็จะขึ้นรถไฟสองหกสองค่ะรอบห้าโมงเย็นเป็นรถไฟมาจากหัวหินค่ะหัวหินไปหัวลำโพง ราคาของข้าเจ้าจากบ้านโป่งค่ะไปบางซื่อสิบหกบาทนะคะสิบหกบาทเท่านั้นค่ะต้องขอบคุณในหลวงรัชกาลที่ห้าอ๋อรถไฟกำลังจะมาอีกสิบนาทีถ้าประกาศแล้วก็ประมาณยี่สิบนาที
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งเที่ยวต่อไป
กว่ารถไฟจะมาถึงนะคะ อันนี้วันนี้ก็รถไฟไม่ช้านะคะรถไฟ on time ค่ะ
เป็นขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่สองหกสอง
ก็เหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีก็ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยได้รถไฟเขาก็มีห้องน้ำให้เรียบร้อยเนี่ยค่ะอันนี้ตั๋วรถไฟนะคะ
ต้นทางสถานีสวนสนประดิพัทธ์ถึงปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้
ถ้าเพื่อนๆ จะจองออนไลน์อ่ะเพื่อนๆจองล่วงหน้าประมาณสองชั่วโมงค่ะถ้าเป็นรถไฟราคาพิเศษสิบหกบาทนะคะ
และยังไม่มีตั๋วโดยสารกรุณาติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วก่อนขึ้นขบวนรถด้วยค่ะ
จองล่วงหน้าประมาณสองชั่วโมง
และสำหรับท่านที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ถ้าเป็นรถ ชั้นสองขึ้นไปอ่ะชั้นสองชั้นหนึ่งเพื่อนๆจองล่วงหน้าได้เลยนะคะ
โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง
ราคาก็ประมาณ หกสิบเจ็ดบาทถ้าจะเอาแอร์ก็หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทถ้าจะเอาด่วนพิเศษก็
ซึ่งอยู่ด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่
สองสามร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
โดยที่ต้องใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง
ซึ่งมันก็ถูกกว่าเพื่อนๆขับรถเข้ากรุงเทพนะคะแล้วไม่เหนื่อยด้วยนะคะ มีเวลานอนมีเวลาพักผ่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีแกร็บแท็กซี่
สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมา ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
มีรถไฟฟ้าไปทั่วเมืองแล้วนะคะมีมอเตอร์ไซค์มีระบบคมนาคมที่สะดวกสบายเพราะฉะนั้นรถยนต์เนี่ยแทบไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะคะถ้าอะไรที่สามารถ save เงินได้ค่ะเพื่อนๆก็ลองวางแผนดูเนาะอย่างวันนี้ข้าเจ้าก็ เทรดหุ้นได้แค่สี่ร้อยบาทเนาะสี่ร้อยบาทเนี่ยก็ ประหยัดค่ามอเตอร์ไซค์ไปร้อยหนึ่งละไม่ต้องใช้เพราะปั่นจักรยานมานะคะก็มีกินไอ ขาหมูไปหกสิบบาทนมถั่วเหลืองไปสิบบาทน้ำมะพร้าวไปสิบห้าบาทนะคะเท่าไหร่ละเจ็ดสิบ แปดสิบห้า เอ่อแล้วก็มีเอ่อชาพม่าไปอีกแก้วหนึ่งชาพม่า ตีไปวันนี้ใช้เงินไปแล้วหนึ่งร้อยบาทนะคะเอาซื้ออะไรให้หมาให้ซื้อข้าวให้หมายี่สิบบาทไงก็เลยหมดไปประมาณหนึ่งร้อย เทรดหุ้นได้สี่ร้อยหกบาทแต่ว่าเดี๋ยวต้องมีค่ารถไฟฟ้าที่กรุงเทพอีกไงเออก็ คงจะพอดีอะนะคะสี่ร้อยบาทนะคะพอดีกับค่าใช้จ่ายวันนี้นะคะ